สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนวันนี้ครูสมจะมาชวนเด็กๆ เห็นไหมคะข้างหลังเราท้องฟ้า สดใสสวยงามนะคะ วันนี้คุณครูจะมาชวนเด็กๆพูดคำคล้องจอง ฝนตกพรำๆนะคะ ลองมาทำกันดูนะคะ ฝนตกพรำพรำแม่ดำกางร่ม แกยืนก้มๆอยู่ข้างกำแพงประเดี๋ยวแดดออกแกบอกพ่อแดงฉันไม่มีแรงหุบร่มให้ที เอาใหม่นะคะอีกหนึ่งรอบนะคะทำตามคุณครูนะคะแล้วพูดคำคล้องจองตามคุณครูด้วยนะคะ ฝนตกพรำพรำแม่ดำกางร่มแกยืนก้มก้มอยู่ข้างกำแพงประเดี๋ยวแดดออกแกบอกพ่อแดงฉันไม่มีแรงหุบร่มให้ที ค่ะเด็กๆก็ลองไปดูนะคะลองไปทำกันดูนะคะ พูดคำคล้องจองนะคะ ตามคุณครูนะคะแล้ววันนี้คุณครูสมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย